สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูฉูสุกันอีกนะคะคุณครูชื่อ คุณครูสุวรินทร์ นุ้ยคดีค่ะ อยู่ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ประจำมัสยิดบ้านเกาะยวน สอนอยู่ระดับชั้นประถมวัยสองทับสอง สำหรับสัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนหน่วยที่ ยี่สิบแปด หน่วยข้าวมหัศจรรย์ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวคุณครูฉูสุจะพาเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เด็กๆ มาท่องพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ทุกคนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ท่องคำคล้องจองกันแล้ว เด็กๆ ท่องได้ไหมเอ่ย ท่องได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้ชนิดของข้าวและลักษณะของข้าว ไปเรียนกันเลยค่ะ ชนิดของข้าวมีดังนี้ค่ะ ข้าวสาร ข้าวสวย และข้าวเหนียว นอกจากข้าวที่คุณครูยกตัวอย่างมาแล้ว เด็กๆรู้จักข้าวอะไรอีกบ้างคะ เช่น ใช่ค่ะ มีข้าวไรเบอรี่ และข้าวกล้องค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ลักษณะของข้าวนะคะ ข้าวสารมีลักษณะเมล็ดแข็งและมีสีขาว เป็นเมล็ดพืชพวกหญ้า มีใบยาวและบางเส้นใบเป็นแบบขนาน ต้นเป็นลำข้อและมีดอกนะคะ ในฤดูเก็บเกี่ยวที่ปลายยอดของแต่ละข้อจะมีก้านอ่อนเล็กๆออกมา ก้านจะมีเมล็ดข้าวติดอยู่เป็นแถวๆ และมีเปลือกสีน้ำตาลหุ้มเมล็ดข้างใน เมล็ดข้างในจะหลุดออกจากเปลือกได้โดยการตำหรือสีข้าว เมล็ดข้าวที่เราเอาเปลือกออกนะคะ เราก็จะเอาไปทำให้สุกโดยการต้มหรือนึ่งเพื่อรับประทานเป็นอาหารค่ะ ข้าวสวยนะคะ มีลักษณะข้าวที่มีเมล็ดใส เมื่อเรานำไปหุงแล้วนะคะ เมล็ดจะร่วนและสวยไม่ติดไคลกันค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ มีลักษณะเป็นข้าวที่มีเนื้อเมล็ดขุ่นกว่าข้าวสวยนะคะ เมื่อเรานำมาหุงหรือนึ่งแล้วเมล็ดจะเหนียวติดกันค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ มีลักษณะเมล็ดข้าวมีสีม่วงเข้ม เป็นข้าวที่เกิดจากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างข้าวหอมนิลและข้าวดอกมะลินะคะ และยังมีเมล็ดเรียวยาว ผิวมันวาว มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ และมีรสชาติหวานด้วยนะคะ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีค่ะ ข้าวกล้องนะคะ มีลักษณะทรงรี เรียวยาวเล็กๆ เปลือกเมล็ดมีสีเหลืองทอง ข้างในมีเมล็ดแข็ง และมีเยื่อหุ้มเมล็ด และเมล็ดมีสีน้ำตาลเหลืองค่ะ เด็กๆนะคะ ก็ได้เรียนรู้ถึงชนิดของข้าวและลักษณะของข้าวกันแล้วนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าชนิดของข้าวและลักษณะของข้าวนั้นมีความแตกต่างกันไป เช่น ข้าวเหนียวจะเป็นข้าวที่มีเนื้อเมล็ดขุ่น ส่วนข้าวไรเบอรี่จะเป็นสีม่วงเข้มนั่นเองค่ะ
ค่ะเอาละค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูฉูสุขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ